สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้มะปรางมาจ้ามะปรางที่ยังไม่สุกเนาะ เปรี้ยวๆกรอบๆเดี๋ยววันนี้เรามาดองน้ำปลากันค่ะ มาเริ่มจาก เราแกะเปลือกเนาะผ่าครึ่งแล้วก็เอาเมล็ดออกแล้วเราก็แช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะคะ เตรียมกระปุกไว้เลย หลังจากที่แช่น้ำเกลือเสร็จแล้วให้สะเด็ดเนาะให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็เรียง มะปรางลงในกระปุกเลยจ้า ตัวนี้เป็นน้ำปลาไม่ใช่น้ำปลานะคะเป็นเกลือต้มกับน้ำตาลเนาะนิดหน่อยนะคะเอาไว้ดอง พอน้ำเกลือเย็นเสร็จแล้วเทลงไปได้เลยจ้าอุ๊ยกระชอกนิดนึงนะคะไม่เป็นไรเทให้ท่วมนะคะเทให้ท่วมมะปรางเลย ให้ท่วมไว้ได้เลยค่ะ
ทานจะใช้
จากนั้นเราเอาถุงใส่น้ำทับไว้เนาะไม่ให้มันลอยขึ้นมานะคะให้จมอยู่ในน้ำเกลือเนาะ เสร็จแล้วตั้งไว้เลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงค่ะ